ดวงตำราจีน ตามปีนักษัตร ประจำเดือน 6 จีน ปีมะโรง ทำนายตั้งแต่วันที่ 6 กรกฎาคม ถึงวันที่ 6 สิงหาคม พุทธศักราช 2567 คนเกิดปีระกา ดวงชะตาของคนที่เกิดปีระกาเดือนนี้ แม้กราฟชะตาจะมีทิศทางทะยานขึ้น แต่ก็ยังดีขึ้นไม่พอ เนื่องจากยังหนีไม่พ้นจากมรสุมพิษภัยของเดือนที่ผ่านมา จึงขอให้คุณประคองสถานการณ์ให้ดี ดำเนินการงานต่างๆอย่างระมัดระวัง มีสิ่งที่คุณควรทำในโอกาสนี้ คือทำงานภายใต้ความสามารถและทรัพยากรที่ตัวเองมี แม้ผลงานจะออกมาดี ก็จงอย่าอวดเด่นจนเกินตัว มองไม่เห็นหัวของผู้ร่วมงานคนอื่นที่ร่วมกันฝ่าฟันอุปสรรค เพราะอาจถูกกลั่นแกล้งขัดขวาง เพราะถูกหมั่นไส้เอาโดยไม่จำเป็น ด้านโชคลาภการเงินเดือนนี้ ยังพอถูถ่ายให้ผ่านไปได้ การพนันเสี่ยงโชควัดดวงต่างๆ ยังต้องจำกัดวงความเสี่ยง เพราะโลภมากลาภหาย ยังเป็นสัจธรรมเตือนใจได้ดี ด้านหน้าที่การงาน รวมถึงธุรกิจการค้า เป็นเกณฑ์ปานกลางเช่นกัน การดำเนินกิจกรรมทางการงานต่างๆ คุณต้องเพิ่มความรอบคอบให้มากขึ้น เพื่อป้องกันความผิดพลาดเสียหาย จากพวกหน้าเนื้อใจเสือที่แซงเข้ามาทำดีด้วย แต่ใจกลับคิดร้าย ภายในครอบครัวเดือนนี้สงบสุข ดวงความรัก ระวังมีปัญหาเพราะลมปากผู้อื่น คำนินทากาเลเหมือนเทน้ำ คุณต้องมีสติหนักแน่น ฟังหูไว้หู ด้านสุขภาพร่างกาย ระวังอุบัติเหตุที่จะส่งผลต่อมือและขา อาการปวดเมื่อยตามเนื้อตัว ที่ดูทำท่าจะเรื้อรัง อาการหนักขึ้น และระวังอุบัติเหตุจากการใช้เครื่องมือเครื่องจักร สำหรับด้านการลงทุน ช่วงนี้ไม่ควรหลวมตัวไว้ใจ เห็นแก่หน้าคนรู้จัก หรือเพราะความโลภกับตัวเลขวัดวิมาน หากคุณยอมหลงกล ใจอ่อนร่วมลงทุนด้วย จะพาเสียทั้งเงินและความสัมพันธ์ ต่อไปมาดูวันดีวันร้ายของคนเกิดปีระกาในเดือนนี้ วันสมพงษ์ได้แก่ วันที่ 4 วันที่ 8 วันที่ 12 วันที่ 16 วันที่ 20 วันที่ 24 และวันที่ 28 กรกฎาคม พุทธศักราช 2567 วันถูกโฉลกได้แก่ วันที่ 3 วันที่ 15 และวันที่ 27 กรกฎาคม พุทธศักราช 2567 วันชง หรือวันปะทะ ได้แก่ วันที่ 2 วันที่ 14 และวันที่ 26 กรกฎาคม พุทธศักราช 2567 วันให้โทษ ได้แก่ วันที่ 9 วันที่ 11 วันที่ 21 และวันที่ 23 กรกฎาคม พุทธศักราช 2567 คนเกิดปีจอ ย่างเข้าเดือนนี้ ถนนชีวิตของคนที่เกิดปีจอ เดินเข้าสู่ช่วงที่ขรุขระอีกครั้ง เนื่องจากมาประสบเดือนที่ส่งผลลบ ประกอบกับถูกดาวร้ายหลายดวงรุมล้อม สิ่งที่คุณควรทำในช่วงนี้ คือเฝ้าระวังความปลอดภัยภายในบ้าน โดยเฉพาะความเจ็บไข้ได้ป่วยของผู้สูงอายุในบ้าน ระวังภัยไว้ทุกข์ให้ญาติผู้ใหญ่ที่ใกล้ชิด ทั้งดวงการเงินยังพบที่นั่งเสียทรัพย์ ฉะนั้น ช่วงต้นเดือน หากคุณมีเวลา ควรหาโอกาสไปไหว้พระไหว้เจ้า ขอพรให้ช่วยคุ้มครองตัวคุณและสมาชิกทุกคนในบ้านให้แคล้วคลาดปลอดภัย ครอบครัวประสบความร่มเย็นเป็นสุข ด้านหน้าที่การงาน รวมถึงธุรกิจการค้า ล้วนพบกำแพงอุปสรรค เรื่องที่ดูเหมือนจะผ่านง่าย อยู่ๆจะเกิดเงื่อนไข ทุกกิจกรรมยังมิอาจประมาท ขาดการไตร่ตรอง ดวงครอบครัวไม่สู้ดี จะเกิดความวุ่นวายภายในบ้าน ตั้งแต่โรคภัยไข้เจ็บของคนในบ้าน อุบัติเหตุ รวมไปถึงผู้น้อยสร้างความเดือดร้อนวุ่นวายให้ไม่รู้จบ ด้านความรักความสัมพันธ์ ก็พบมีปากเสียง คุณควรคุมสติและใจเย็น ในการพูดคุยปรับความเข้าใจกัน ด้านโชคลาภการเงิน มีดวงจะเสียทรัพย์ ระวังรายจ่ายที่ไม่คาดหมายเพิ่มขึ้นเป็นเงาตามตัว ดวงสุขภาพของคุณไม่สู้ดี ระวังภัยอุบัติเหตุที่อาจส่งผลให้เลือดตกยางออก ทั้งในระหว่างการทำงานและการเดินทาง สำหรับด้านญาติมิตรเพื่อนฝูงระยะนี้ ให้ถอยห่างจากญาติมิตรที่ชอบชักชวนสู่ทางอบายมุขหรือพวกสร้างภาพวาดฝัน แต่หวังเข้ามาหลอกเงินทองจากคุณ ด้านการร่วมงาน และลงทุนต่างๆ เดือนนี้ไม่สดใส ควรหลีกเลี่ยงจะปลอดภัยที่สุด ต่อไปมาดูวันดีวันร้ายของคนเกิดปีจอในเดือนนี้ วันสมพงษ์ได้แก่ วันที่ 1 วันที่ 5 วันที่ 9 วันที่ 13 วันที่ 17 วันที่ 21 วันที่ 25 และวันที่ 29 กรกฎาคม พุทธศักราช 2567 วันถูกโฉลก ได้แก่ วันที่ 2 วันที่ 14 และวันที่ 26 กรกฎาคม พุทธศักราช 2567 วันชง หรือวันปะทะ ได้แก่ วันที่ 3 วันที่ 15 และวันที่ 27 กรกฎาคม พุทธศักราช 2567 วันให้โทษ ได้แก่ วันที่ 6 วันที่ 8 วันที่ 18 วันที่ 20 และวันที่ 30 กรกฎาคม พุทธศักราช 2567 คนเกิดปีกุน ถนนชีวิตของเจ้าชะตาเดือนนี้ พลิกฟื้นดีขึ้นจากเดือนที่ผ่านมา เนื่องจากเรือนราศีเคลื่อนมาพบแนวพันธมิตร พลันพบดาวมงคลฉายส่อง ทำให้อุปสรรคปัญหาสะสมที่ผ่านมา เริ่มคลี่คลายตัวไปในทิศทางที่ดี หลายกิจกรรมการงาน เริ่มเดินหน้าไปในทิศทางที่คุณปรารถนา มีสิ่งที่คุณควรทำในช่วงเดือนนี้ คือการเตรียมความพร้อมในด้านต่างๆ ทั้งเงินทุน กำลังคน และเทคโนโลยี รวมถึงการพัฒนาตนและงาน ให้เท่าทันกับสภาพการแบบไม่หยุด หากจังหวะโอกาสเหมาะเข้ามาเมื่อใด จะสามารถลุยได้ต่อเนื่อง เพื่อก้าวไปถึงจุดหมายดังที่ตั้งธงไว้ ด้านโชคลาภการเงินของคุณเดือนนี้ รายรับจะอุดมสมบูรณ์ กระแสเงินรับจะไหลเข้าหนาแน่นทั้งสองทาง สิ่งที่ลงทุนลงแรงไว้ จะเริ่มเห็นผลงาน และดอกผลงอกเงยคุ้มค่ากับการลงทุน ด้านการงาน เป็นวิถีแห่งความเจริญ ดังนั้น การงานจะมีความก้าวหน้า การค้าขายจะรุ่งเรืองดี ขอให้คุณหมั่นปรับทักษะด้านมนุษยสัมพันธ์ให้เป็นมิตรเข้าไว้ บวกกับความขยันมุมานะอย่างต่อเนื่อง เดือนนี้จะได้เงินเป็นกอบเป็นกำ สามารถก้าวสู่อนาคตอันสดใส ดวงครอบครัวสงบสุข พบพลังมงคลมาเยือน สมาชิกในบ้านรักใคร่ปรองดองสามัคคีกันเป็นอย่างดี สามารถสร้างรอยยิ้มและความอบอุ่นให้เกิดขึ้นได้ ด้านความรักไม่ดีไม่เสีย คุณสามารถเอาอยู่ สำหรับด้านสุขภาพร่างกายแข็งแรงดี หมั่นออกกำลังกายเพิ่มเติม จะช่วยสร้างภูมิคุ้มกันให้คุณได้ดียิ่งขึ้น ด้านญาติมิตรเพื่อนฝูง หากติดขัดยังได้รับการสนับสนุนช่วยเหลือ ด้านการเริ่มงานใหม่ การเข้าหุ้น และการลงทุนต่างๆ เดือนนี้สามารถทำได้ มีทิศทางเป็นบวก ต่อไปมาดูวันดีวันร้ายของคนเกิดปีกุนในเดือนนี้ วันสมพงษ์ได้แก่ วันที่ 2 วันที่ 6 วันที่ 10 วันที่ 14 วันที่ 18 วันที่ 22 วันที่ 26 และวันที่ 30 กรกฎาคม พุทธศักราช 2567 วันถูกโฉลก ได้แก่ วันที่ 1 วันที่ 13 และวันที่ 25 กรกฎาคม พุทธศักราช 2567 วันชง หรือวันปะทะ ได้แก่ วันที่ 4 วันที่ 16 และวันที่ 28 กรกฎาคม พุทธศักราช 2567 วันให้โทษ ได้แก่ วันที่ 7 วันที่ 19 และวันที่ 31 กรกฎาคม พุทธศักราช 2567